ข่าววงการบันเทิงทำให้เราได้รู้ข้อความเท็จจริงเกี่ยวกับกฎหมายด้วยเหมือนกันนะฮะหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะถ่ายรูปตอนรถติดก็ไม่ได้พี่
ไม่ได้ติดไฟแดงแล้วโอ้ยมันก็หยุดอยู่รถมันหยุดอยู่เราถ่ายจริงๆเราไม่ได้นะการที่เราได้อ่านข้อความของน้องมาร์กี้พูดถึงเรื่องราวการโดนคุณตำรวจจับเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องราวหนึ่งหนึ่งเจ้าตัวโพสต์ด้วยความที่ว่ารับผิด
ครับ
รับผิดเต็มๆแล้วก็เราก็สนับสนุนสำหรับคนที่มีชื่อเสียงแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีแบบนี้
ใช่เลย
ล่าสุดเราไปเจอน้องป๊อกคุณสามีว่ายังไงกับกรณีคุณภรรยา
ครับ
ที่โดนจับนะคะเชิญค่ะ
ถามเลยครับพี่ป๊อก
ก็ดีครับดีจริง ๆ ดีเขาจะได้จำเนาะ ว่าขับรถไม่ไม่ควรไม่ควรดูไม่ควรเล่น แต่ก็ถ้าให้พูดตรงๆมันก็ยากเหมือนกันเพราะว่าบางทีเราหาทางไม่เจอ เราก็ควรจะไปซื้อไอ้ตัวจุ๊บ device ที่เอามาติดหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้รู้ไว้ว่าอ๋อถ้าเราไม่นั่นเราควรจะมีเครื่องนี้นะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมานั่งดูมือถือเตือนเรื่อยๆครับเตือนเท่าที่ทำได้เขาเขาไม่ได้ทำบ่อยขนาดนั้น ก็ควรจะเป็นบทเรียนที่ดีของเขา
อ๋อแล้วหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้น ดีขึ้นมาไหมพี่มาร์กี้กับเกี่ยวกับเรื่องของการ
ยังไม่ได้นั่งรถด้วยกันเลยครับ หลังหลังจากนั้นก็เลยยังไม่รู้แต่ผมว่าเขาน่าจะเขาน่าจะจำแหละบ้าง
อ่าดราม่าก่อนหน้านี้ เรื่องเออแล้วก็มาเรื่องนี้อีกแล้วก็เรื่องบ้านอีกอะไรเงี้ยมันเหมือนกับมันติดติดกันสามสี่เรื่องเลยอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ อ๋อ ผมว่าสบายๆ
อืม
เราบริสุทธิ์ใจไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เป็นไร
อืม
ถ้าดราม่ามากๆบางทีเดี๋ยวเราจะเครียดอะไรที่มันไม่นั่นก็อย่าไปจำเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณที่กล้ายอมรับขอบคุณที่กล้าแชร์และเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆขอชื่นชมค่ะ
ถูกต้องเลยครับ
อืม